แวะทานข้าวเที่ยงที่นี่นะครับพาสมาชิกแวะทานข้าวเที่ยงที่นี่นะครับ เดอะฮิลล์คาเฟ่เขาชัยสนครับ แต่ร้านนี้สวยมากครับ สวัสดีครับ โอ้ย ร้านก็สวยคนก็สวย โอ้ น่ากิน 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 บรรยากาศดีมากครับ เดอะฮิลล์คาเฟ่เขาชัยสนครับ เที่ยงวันนี้ครับ 27 ธันวาคม 2564 ครับ